พี่ครับ เรามาต่อกันขั้นที่ สิบเจ็ด นะครับ ขั้นนี้เนี่ยขออนุญาตเชิญชวนครับพี่ครับ บอกวิดีโอบอกคลิปไปได้เลยครับ คือถ้าดูไว้ดีก็แนะนำจากปากตัวเองว่าดี เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารการที่จะดีขึ้นง่ายๆเนี่ยไปถึงพี่ที่เก่งดีใจบุญ อย่างผมบอกเลยว่าอันเนี้ยคือการเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเนี่ยได้เกิดขึ้นอย่างหลากหลาย แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่าง ใช้เวลาน้อยอ่ะ มันไม่ใช่รอให้ผู้มีบุญมาเกิดอะไร ไม่ใช่ คือคนน่ะมีบุญอยู่แล้วทุกคนนะครับ ได้เกิดเป็นคนเนี่ย อ่ะ เราจะคุยกัน สาม ข้อ มีกำลังใจนะครับ เพราะว่าช่วยให้พวกเราเนี่ยที่อยากดีจริงๆเนี่ยสามารถดีได้จริง แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ทุกคนมีเก่งแล้วก็เป็นคนที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในตัว มีความใจบุญอยู่แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าไม่มีร้ายนะ ก็มีร้ายปนอยู่บ้างนะครับ อันที่สอง เป็นการบอกเล่าให้พอเห็นภาพว่ามันจะดีเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ โอกาสที่มันจะดีอ่ะมันเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกการใช้งานดามธีรธรรมมนุษย์ คนที่ทำวิดีโอมานี้เนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันพอใช้การได้บ้างแหละ อ่ะ ต่อไปครับ ทุกคนมีเก่ง ดีและใจบุญ อยู่แล้วในตัวของเรานี่แหละ แต่ถามว่าในความเก่งอ่ะมีความเหลวไหล มีความใช้การไม่ได้อยู่ไหม มันก็มีนะครับ ในความดีเนี่ยมันมีร้ายอยู่ไหม มันมีความใจร้ายจ้องที่ทำร้ายคนอื่นอยู่ไหม มันมีครับ ถึงต้องคัดคนไงครับ สำคัญที่สุดคือการคัดคนที่เก่ง แล้วก็มีความดีและใจบุญอยู่ในตัวเนี่ย มาร่วมงานเพื่อสร้างประโยชน์ หนึ่ง ต่อตัวคนที่มาร่วมสร้างอะไร สอง ต่อบุคคลอื่น สาม ต่อ ต่อโลก ต่อสิ่งที่มันจะดำเนินต่อไปเนี่ย ซึ่งความเก่งเนี่ยเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ ฝึก ฝึกฝนครับพี่ ให้นานพอ ความดีเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือฝึกฝนได้นานพอแล้วก็ฉลาดเติมสิ่งที่มันดีเข้าไปในการฝึกอ่ะ เหมือนกับเด็กคนนึงอ่ะ เรียนด้วยใจรักกับเด็กคนนึงอ่ะ เรียนนานเหมือนกันแต่ด้วยใจที่ไม่ได้รักมันต่างกันพี่ ช่องทางความเก่งมันไม่ได้ยากอะไร ต่อไปครับ ความดีและใจบุญเนี่ย ผมอยากบอกว่ามันอาจจะมีหลายวิธีที่ช่วยให้คนเป็นคนดีได้ แต่สำคัญที่สุดก็คือภาพที่ฝังประทับใจ นึกถึงเด็กคนนึงอ่ะพี่ เป็นลูกผู้นำเผ่า ผู้นำเผ่าโดนฆ่า แม่พาหนีไปซ่อน ไปหากินอยู่กลางหุบ ซึ่งมันแล้นแค้นอ่ะ เขาก็คิดว่าทำไมชีวิตเราต้องโดนอย่างนี้ ถึงขั้นฆ่าน้องตัวเองเพื่อที่แม่จะได้เลี้ยงเฉพาะตนเอง สักพักเขาเติบโตไปเรื่อย ไอ้สิ่งที่ประทับใจเขาอยู่ตรงเนี้ย ทำให้เขากลายเป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่อะ ปกครองไปได้ทุกผืนแผ่นดินนะพี่ อาณาจักรมองโกอ่ะพี่ไปศึกษาเอาแล้วกัน แต่อย่างผมเนี่ย ถามว่าทำไมผมเป็นอย่างนี้ ผมบอกตรง มีคนใจดีกับผมเยอะตั้งแต่เด็ก ไม่ได้บอกว่าไม่มีคนที่ทำร้ายผมนะ ทำร้ายไม่เท่าไหร่พี่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนินทาแค่นั้นเอง สำหรับตัวผมนะ ซึ่งมันน้อยมาก แต่คนที่ทำเหมือนผมเป็นคนมีคุณค่ามีความสำคัญน่ะ เป็นคนแบบ น่ารักอ่ะ มีเยอะ ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ อยู่ที่ภาพฝังประทับใจ ถามว่าทั้งหมดเนี่ย ทั้งเก่งดีใจบุญเนี่ย มันฝึกได้ มันสร้างได้ มันเปลี่ยนได้ด้วยกระบวนการ ซึ่งพี่ที่เก่งดีและใจบุญนี่แหละ มาร่วมกันออกแบบครับ ถามว่าจะเปลี่ยนคนได้ยังไง ไม่ได้บอกคุณไปเป็นคนดี มันไม่ได้หรอก เราต้องสร้างแบบอย่างมีแบบอย่างก่อนจากนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือคนจะเปลี่ยนตัวเองได้เนี่ยมันมาเป็นชุดพี่ เหมือนกับจะฝึกนักกีฬาฝึกเด็กคนหนึ่งให้เป็นนักกีฬาฟุตบอลแบบยอดดาวเตะ เขาจะมีขั้นตอนของเขาเขาเรียกว่ามันเป็นชุด มันไม่ได้มาแบบอันเดียวจบก็จะมีชุดความเข้าใจชุดการลองแล้วก็ชุดการลุย ที่ผมบอกมีแบบอย่างก็อยู่ในตัวที่สามเนี่ยชุดการลุยนะครับ เราจะช่วยเขายังไงให้เขาไปถึงจุดอะ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าคนทุกคนในโลกต้องทำอันนี้นะไม่ใช่ถึงบอกว่าวิดีโอเนี่ยเป็นพี่ที่เก่งดีใจบุญเนี่ยมาให้กำลังใจ ดุจแสงสว่างทั้งปวงไงครับ มันเป็นอย่างนั้นครับพี่ มันง่ายจริงๆพี่ ผมไม่ได้บอกว่าให้พี่ที่เก่งพี่ที่เก่งผมไม่คุยผมผมพูดตรงๆแล้วกันเก่งอย่างเดียวผมไม่คุย ความดีและใจบุญที่มีอยู่น้อย โอ้ไอ้นี่มันจะแบบพี่ ผมอยากบอกพี่ไปทำการบ้านเรื่องคนตายได้ก่อนอันนี้อย่าโกรธกันนะ <laughs> มันจะเหมือนมีอารมณ์บ้างนิดหน่อยเพราะว่าโอเคช่างมันเถอะอย่าไปคิดมากนะครับบางทีเนี่ย เติบโตขึ้นมา เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้มีเงินอย่างเดียวอ่ะ ไม่เอา ตัดคำนั้นพูดไปแล้วกันนะครับแต่ผมจะไม่ลบนะมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้แค่นั้นเองอย่าไปคิดมากผมตัดมันไปแล้วต่อไปนะครับบอกให้พอเห็นภาพ จะดีนะครับภาพง่ายๆผมบอกแล้วว่าคัดคนนะครับก็คือสร้างคนก่อนนะครับคัดคนเสร็จ ส่งเสริมให้ มีอารมณ์อาการและพฤติกรรมที่มันมั่นคง เป็นสารตั้งต้นก่อนนะจากนั้นเนี่ยมาร่วมกิจกรรมการงานคุณภาพ กิจกรรมและการงานคุณภาพนะไม่ใช่ว่าให้ไปไปทำงานอย่างเดียวมันคือกิจกรรมและการงานคุณภาพที่ร่วมออกแบบมาเติมเต็มเวลาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงของหนึ่งวันนะพี่ จริงๆแล้วมันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละ คือเวลานอนยังมีคุณภาพคิดง่ายๆนะครับสร้างคนก่อนซึ่งคนที่ทำอย่างนี้เนี่ยปัญญาจะงอกถูกไหมแล้วก็มาส่งเสริม ชีวิตให้ดีขึ้นสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นมันจะหมุนวนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อย ความ ดีที่ ดีเลิศ ขั้นดีเลิศเนี่ย มันถึงได้เกิดขึ้นได้ไงครับมันง่ายเกิดจากการสร้างคนพอสร้างคนได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนเหล่านี้แหละที่จะไปทำข้อสองก็คือสร้างงานสร้างงานคืออะไรสมมุติว่าบ้านผมมีปัญหาเรื่องไฟฟ้า ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกช่างที่ไหนแต่เรามีแอปพี่กดแอปเข้าไปอ๋อแอปช่างไฟฟ้าคุณธรรมจะมาช่วยเราแบบ สบายๆแบบเรามั่นใจได้อะซึ่งช่างไฟฟ้าคุณธรรมเกิดอะไรเกิดจากการสร้างคนมาแล้วไงอ่ะง่ายๆนะครับต่อไปผมมีเนื้อที่อยู่ประมาณห้าสิบตารางวาเศษเนี่ย ผมอยากให้ สามารถมีอาหารดีๆเพื่อสุขภาพเนี่ย ผมผลิตได้เองอ่ะผมกลัวสารเคมีอ่ะเออก็จะมีทีมงานมาช่วยหนึ่งมีตำรามีสื่อ แนะนำสองถ้าผมทำไม่ได้ ก็จะมีปัจจัยมาเสริมมีทีมทีมงานมาเพิ่มอย่างผมจะทำถังไอ้ขยะ ที่แบบว่าหมักปุ๋ยโดยไม่มีกลิ่นอ่ะใช้ในครัวเรือนอ่ะ มันเป็นการลดขยะได้ด้วยอ่ะ ผมทำเองไม่เป็นหรอก ไม่ไม่รู้จะไปซื้อถังอะไรมาทำแต่ มีจุดที่มีถังให้อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับต่อไปผมอยาก ต่อเติมแต่งเติมหรือสร้างบ้านที่มันเป็นแบบบ้านรักโลกอ่ะ มีชีวิตดีทั้งอากาศดีได้รับประโยชน์จากแสงอาทิตย์ จากอะไรต่างๆเต็มที่คิดดูบ้านแบบเนี้ยที่มันต่อไปเรื่อยผมทำได้ไหมทำไม่ได้ แต่พี่ที่ ตั้งทีมงานเสร็จ ออกแบบมาเสร็จวิจัยพัฒนามาเสร็จทำง่ายนิดเดียวตึ้ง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 จะมาสอนเขาก็ได้ จะมาจ้างเขาก็รับจ้างก็ได้ก็บอกต้นทุนเขาไปว่าเท่าเท่านี้นะกำไรเท่านี้นะส่วนกำไรเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเต็มก็ได้เพราะอะไรท้ายสุดมันคือความภักดีเพราะพี่มาช่วยผมทำบ้านต่อไปบ้านผมดีขึ้นปุ๊บผมรู้วิธีอยู่แล้วทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะดีขึ้น ผมคือมันไม่ต้องแบบว่าต้องเอากำไรครั้งนี้จบไง ต่อไปพี่มีสินค้าบริการอะไรผมก็จะซื้อจากทีมงานพี่ไงเพราะว่าสินค้าบริการของพี่ก็ดีและมีคุณภาพอยู่แล้วช่วยเสริมชีวิตให้คนดีขึ้นอยู่แล้ว เป็นพื้นฐานไม่สร้างขยะให้กับโลกนี้เต็มพื้นที่อยู่แล้วฉันไม่สนฉันจะเอากำไรขอให้มีกำไรก็พอขยะเท่าไหร่ฉันก็ไม่สน คิดแบบนั้นนะ ต้องลองคิดใหม่ใช่ไหมพี่ความภักดีของผมจะเกิดอยู่แล้วยิ่งถ้าผมไปเจริญก้าวหน้าผมมีเงินเหลือผมเป็นคนไม่เก็บเงินอยู่แล้วผมพูดตรงๆนะครับ ที่บอกว่า ต้องเอาเงินให้ผมนะ จริงๆแล้วก็คือเอาไปใช้หนี้ใช้หนี้ผู้มีพระคุณของผม นี่พูดตรงๆง่ายๆแล้วก็เอาไปขยายโอกาสต่อไปอย่างผมเนี่ยผมชื่นชมใครผมจะไม่ไปนั่งชมเขาเฉยๆหรอกชื่นชมในใจอ่ะแต่จริงๆแล้วก็คือเอาเงินไปส่งเสริมเขาเลย นี่คือแนวคิดง่ายๆความภักดีมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วจากการที่เราไปช่วยคนอย่างเช่นชาวบ้านเนี่ยเขามีที่ดินเยอะแยะมากมายสอนปลูกต้นไม้โตเร็วเราไป คัดพันธุ์ต้นไม้ที่จะโตเร็วมาจะตัดต่อพันธุกรรมก็ได้ครับเพราะเราไม่ได้เอามารับประทาน ให้เกิดต้นไม้โตเร็ว สอนเผาถ่านถ่านไร้ควันทำยังไงเตาเผาละถ่านไร้ควันที่ทำกันมันอาจจะผุง่ายแต่ถ้าเรา เป็นทีมที่ทำได้อยู่แล้วอ่ะ มีผลิตสิ่งประดิษฐ์ได้อยู่แล้วอ่ะ มันก็จะสร้างเตาเผาถ่านไร้ควันที่มีคุณภาพมากยิ่งยิ่งขึ้นได้ อย่างเช่นเราจะแปลงให้ สิ่งที่มันไหลลงไปในทะเลทะเลเนี่ยให้กลับมาเป็นปุ๋ย ด้านบนได้ยังไง ด้านบนพื้นที่ก็คือ ในภาคเหนือ ฝนชะล้างไป ลงทะเลไปเราจะดึงปุ๋ยพวกนั้นกลับมาได้ยังไงไอ้ดามทำได้ไหมทำไม่ได้แต่พี่รวมกันวิจัยนิดนึงอ่ะพี่ก็ทำได้แล้วนะครับแต่ทั้งหมดอ่ะคืออะไรมองทุกคนเป็นญาติพี่ เงินอ่ะเป็นเรื่องรองทรัพยากรเป็นเรื่องรองคนเป็นญาติจิตใจเนี่ย แก่นแท้ของชีวิตเนี่ยมันสำคัญนะเนี่ยเปิดโอกาสให้ พวกเราเนี่ยที่ได้เกิดมาบนโลกเนี่ยได้ร่วมมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนไปด้วยกัน เปิดโอกาสเนี่ยให้สัตว์ต่างๆเนี่ยให้ได้เขามีชีวิต ไม่ได้บอกว่าให้สัตว์มาอยู่ร่วมกับเรานะคือให้เขามีชีวิตอยู่ในสภาพชีวิตดีๆของเขาอ่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันผมไม่ได้บอกว่ามันเลิศหรูภายภายในสองปีนี้ไม่ใช่แต่มันเป็นลักษณะของการต่อยอดรุ่นสู่รุ่น พี่ครับ คนยุคนี้ ไม่เกินสองร้อยปีตายทุกคนนะพี่ ผมรับประกันนะครับตายทุกคน จะมีหลุดรอดถึงสามร้อยปีไหม <laughs> คงไม่มีอะเนาะพี่เนาะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนความประทับใจซึ่งยังคงประทับใจแบบเดิมๆอย่างสมัยผมเป็นเด็กเขาจะบอกโลกนี้จะต้องมีการแข่งขันเราต้องลุยเต็มที่พี่มันฝังหัวมาแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้พี่เอาสิ่งที่ฝังหัวออกถ้าออกได้ก็ดีสิแต่ถ้าออกไม่ได้มันมันเรื่องของชีวิต ส่วนบุคคลนะพี่มันเป็นส่วนบุคคลนะแต่ทั้งหมดมันคืออะไรมันคือเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นพูดตรงนี้ให้ชัดเจนก็คือ ความประทับใจเก่าๆ จะต้องตายไปตามอายุขัยพี่ แต่ความประทับใจใหม่ๆที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยมันโดดเด่นมันสร้างขึ้นมา คิดดูเด็กอนุบาล ปล่อยลำแสงเพราะเขาประทับใจไงเขาถึงไปปล่อยลำแสงไงเขาประทับใจการ์ตูนเขาแล้วเราจะสร้างการประทับใจที่ดีได้ไหมอ่ะ สร้างการประทับใจที่ดีได้ไหมเพื่อเป็นรากฐานชีวิตที่ดีของคนมันมีเสียงมอไซค์ก็เลยอัดซ้ำนะครับต่อไปครับบอกการใช้งานดามธีรธรรมมนุษย์นะครับให้เข้าแบบเป็นรูปธรรมไปเลยนะครับพี่เก่งดีใจบุญผมอยากให้รวมกันจริงๆซึ่งการรวมง่ายสุดคืออะไรบอกต่อวิดีโอให้เป็นกระแสพี่ไปจ้างไอ้นักข่าวพี่พี่มีตังค์ใช่ไหมพี่ไปจ้างนักข่าว เอ้ยโปรโมทวิดีโอไอ้ดามมาหน่อยเนี่ยง่ายๆพี่โปรโมทนะครับพี่เอ้ยเรียกดามไปเดี๋ยวพี่ไปทำเป็นไอ้ แบบ ที่มันมีโฆษณา เอ้ยเรียกดามไปพี่ตั้งทีมให้ ทำวิดีโอขึ้นมาใหม่จากนั้นเนี่ยพี่รวมทีมแล้วก็ทำการวิจัยด้วยตัวพี่เองด้วย องค์ความรู้ทั้งหมดทั้งสิบ หกสิบเจ็ดขั้นเนี่ย จากนั้นเนี่ยเรียกเรียกตัวผมไปแต่ต้องจ่ายเงินนะผมอยากให้จ้างเงินพี่บอกตรงเพราะว่า อยู่ดีใครจะเรียกตัวผมไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ง่ายอ่ะมันก็ได้แหละ แต่ถ้าพี่จ่ายเงินอย่างพี่จ่ายร้อยล้านอย่างเงี้ย แสดงว่าพี่เอาจริงไง <laughs> ง่ายๆนะพี่นะจากนั้นเนี่ยเราตกลงกันเราไปต่อซึ่งมันดีแน่นอนคือผมเรียนตามตรงนะ คนเราเกิดมาบนโลกเนี่ย ถ้ามันได้ก็ดีถ้ามันจะดีได้ก็ดีพี่ผมจะไม่ไปวิเคราะห์วิจารณ์ใคร วิเคราะห์อ่ะวิเคราะห์แต่ผมจะไม่พูดออกไป แต่สิ่งที่ผมจะขอคืออะไรขอให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สิทธิส่วนบุคคลที่ผมอยากจะขออีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือผมอยากขอเป็นลักษณะของที่ปรึกษาพิเศษวันไหนก็แล้วแต่ที่ผมจะขอไปอ่ะก็ปล่อยผมไปนะพี่ คือพี่อาจจะจ่ายเงินเดือนผมเยอะพอผมขอไปพี่ก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้นี่ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ การใช้งานอันที่สองก็คือทุกวันนี้เนี่ยมีคนที่แบบดูดวงก็แม่นพี่แบบว่า ดูระลึกชาติของคนน่ะยังได้เลยผมทึ่งนะ ดูได้ไง ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เชื่อนะ ผมก็ติดตามดูมันก็น่าทึ่งเขารู้ได้ไง รวมมาตรวจสอบดามได้ไหมล่ะบางทีเนี่ย คนเราทุกคนเกิดมาผมเชื่อนะเรื่องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวบางทีไม่ใช่เทวดาบางทีต่ำกว่าบางทีสูงกว่า ลองตรวจสอบดูสิครับ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนหิวเงินหรอก ไม่ใช่คนหิว กามหรอกต่อไปนะครับฝากอีกข้อหนึ่ง บอกมีสามข้อนะครับฝากอีกข้อหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดแรงใจที่จะไปทำที่จะไปรวมทีมกันนะครับเรื่องแรกอยากให้ไปศึกษาเรื่องทีมพระอินทร์มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าพี่ทำดีแค่ร้อยปี แต่ได้เป็นแบบทีมของเทวดาพูดง่ายๆทีมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่มันตลอดไปอะพี่ยิ่งคนเราเนี่ยพอพัฒนาพัฒนาได้เรื่อยนะไม่ใช่ว่าตายไปไปเป็นพระอินทร์แล้วใช้บุญแล้วจบมันไม่ใช่ถ้าพัฒนาต่อมันก็ยังดีต่อเนื่องไงพี่ต่อไปอันที่สองความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกลุ่มคนอพยพที่ท่านกลายเป็นเจ้าสัวการร่วมคิดร่วมคุยและร่วมทำเนี่ยมันต่อยอดพัฒนาได้ไปทำกันบ้านต่อนะครับแล้วก็ข้อสาม การเกิดขึ้นของพระจักรพรรดิก็คือผู้นำเนี่ยไม่ใช่คนที่ฉันอยากจะนำฉันอยากเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้นำในยุคยุคต่อๆไปเนี่ย ในยุคต่อๆไปนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่พรุ่งนี้นะอาจจะเป็นสองปีสามปีข้างหน้าอาจจะเป็นเจ็ดปีข้างหน้าอาจจะเป็นสิบเอ็ด สิบสองปีข้างหน้าประมาณนี้มันจะเริ่มยุคของผู้นำที่เกิดจากการว่าคนเราเนี่ยอยากจะขอ ขอร้องให้คนที่ดีอะมาเป็นผู้นำไม่ใช่ดามนะไอ้ดามเป็นได้แค่ที่ที่ปรึกษาพิเศษจริงๆนะครับไม่มีความที่จะไปคิดแทนใครได้ไม่มีทางที่จะไปคิดแล้วไปสั่งใครได้ ไม่มีอารมณ์ที่จะไปเกลี้ยกล่อมใครนานๆ ที่ทำวิดีโอเนี่ยเพื่อที่จะไม่ต้องพูด แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ต้องไปพูดมากผมเป็นแค่พวกแบบพวกเสพสุขอ่ะพวกมีความสุขกับชีวิตแค่ดูท้องฟ้าไกลๆอ่ะผมก็มีความสุขแล้วไม่ได้พูดเล่นนะครับมีความสุขจริงๆสิ่งที่ทำให้ผมเป็นทุกข์ก็คืออะไรหนึ่งความทุกข์สองความสกปรกนะครับโดยเฉพาะอากาศอากาศที่แย่เนี่ยผมจะแพ้ง่ายมาก จักรพรรดิไม่ใช่ว่ามีแก้วเจ็ดประการไม่ใช่คือผู้นำที่มีคุณค่าจริงที่คนอื่นเขาอยากให้นำจริงๆอ่ะขอร้องให้มานำแล้วก็รู้ว่านี่คือโอกาสในการสร้างบุญของตน ก็เลยมานำนี่คือใจรักที่เราจะมีความรักคนอื่นเนี่ยนะผู้นำเนี่ยถ้ามีใครบอกเขาสักคนว่าเอ้ยคุณไปเถอะเข้าไปทันทีพี่อันนี้ขอโทษนะไม่ก้าวก่ายนะไม่ก้าวก่ายสภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้หรือในอดีตที่ผ่านมาหรือความเป็นจริงทั้งโลกทั้งหมดแยกแยะนะโอเคไหมครับต่อไปครับอยากให้นึกถึงยุคก่อนที่พระศรีอานเนี่ยจะลงมาเกิดยุคพระศรีอานลงมาเกิดไม่ใช่ยุคเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นยุคที่เสื่อมแล้วการเกิดขึ้นของยุคก่อนยุคพระศรีอานก็คือคนเราเนี่ยกลับตัวกลับใจ หันมาถือศีลห้าเอาคนมาถือศีลห้ามาอยู่ร่วมกันไม่ใช่เอาคนถือศีลห้ามาร่วมกับคนไม่ถือศีลห้า ซึ่งทั้งหมดขีดเส้นใต้ไปเลยครับมันอยู่ที่การชนะตนครับ มันคือการที่ผมบอกว่าจะใช้หนี้ซื้อที่ดินแล้วล้อมรั้วไม่ใช่ว่าคนไม่ดีนะพี่ก็คือให้คนที่จะเอาชนะตนแบบชัวร์ๆเนี่ยมารวมกันแล้วมันจะสร้างประโยชน์ได้ต่อเนื่อง ไปสร้างให้หมู่บ้านหนึ่งเอาชนะตนเองได้ หมู่บ้านนั้นก็จะไปสร้างอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราพุ่งเข้าไปสร้างนะ ก็คือรอให้ญาติเนี่ยอยากนะครับ อย่างที่ผมทำวิดีโอเนี่ย ผมก็แค่นั้นว่าผมแนะนำว่าผมทำวิดีโอดีแล้วนะ พี่ๆบอกต่อวิดีโอนะ แล้วก็ถ้าสนใจจริงอ่ะต้องมาจ้างก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดี ผมเนี่ย เอ้ยพี่ครับ ผมอยากให้ทำเงี้ย ผมยอมทุกอย่างเลยพี่ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พฤติกรรมอย่างนั้นนะครับ พี่ต้องจ้างผม ถ้าไม่จ้างผมก็เฉยๆ ผมก็ตั้งใจทำงานในส่วนของผมไป พอผมก็เลี้ยงชีวิตไปก็แค่นั้นเอง ถ้ามีโอกาสมีเงินผมก็ซื้อที่ดิน มีพวกมาทำ ผมก็ทำแบบนี้แหละ ก็ทำอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ทำ แล้วแต่ว่ามันจะมีมาไหม ไปย้อนกลับไปดู อี พี สิบหก เพื่อทำตัวเองเนี่ยเพิ่มพลังดีให้ตัวเองได้ต่อเนื่องนะครับ อี พี สิบสี่ ก็โอเคนะ มันเริ่มจับรวบแล้วนะครับ สิบห้า ให้กำลังใจ สิบหก เนี่ยจัดการตัวเองได้อยู่หมัด สิบเจ็ด เนี่ยคือการเปิดโอกาสที่เปิดกว้างนะครับพี่ มันคือการร่วมมือกัน มันคือการเพิ่มมูลค่า อย่างเช่น ในแนวคิดล่าอาณานิคมก็คือทรัพยากรมีอยู่มากมายในโลก เราแค่ออกเดินเรือไป ไปครอบครอง ไปยึด ไปสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในพื้นที่นั้นๆ เพื่อให้ได้ทรัพยากร แต่ด้วยภูมิปัญญาที่มันมากขึ้น เรามีแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว มูลค่าเนี่ยมันไม่ต้องไปออกทะเลเอา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพื้นดินเดิมที่มันมีอยู่ได้ มันคือการเพิ่มคุณภาพ อย่างคนจะมีความสุขเนี่ย ไม่ใช่ว่าถ้ามีความสุขทางเพศ ไม่ใช่ว่า เอ้ย อย่างท่านเจงกิสข่าน ฉันมีความสุขที่ฉันได้ ได้ฆ่าศัตรูของฉัน แล้วก็เอาลูกเมียมาบำเรอเรา ท่านพูดอย่างนั้นจริงๆ ประมาณนี้แหละ มี มี มีบอกไว้ เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว มันคือการที่เรารักตัวเอง เรารักคนที่อยู่ตรงหน้าเรา แล้วเรามีความสุขแบบเรียนรู้และเข้าใจ แล้วทวีความสุขไปด้วยกัน มันเป็นอย่างนั้นพี่ มันคือโลกยุคใหม่อะพี่ ยุคเก่าคือยุคเก่าจริงๆพี่ ไอ้ เฮ้ย ฉันจะต้องมีเทคโนโลยีชั้นสูงนะ แล้วฉันจะต้องได้เงินมหาศาลนะ ฉันจะต้องแบบใช้ เอ ไอ มาทำงานแทน แล้วฉันจะเก็บเกี่ยวกำไรอย่างเดียว เฮ้ย ต้องไปทำการบ้านเรื่องว่าเรา เราตายได้อะ เนี่ยง่ายๆนะพี่ แปลเป็นภาษาต่างประเทศ ไปถึงท่านหน่อย มันไม่ ไม่เกี่ยวกับคนไทยเลยนะพี่ พฤติกรรมอย่างเงี้ย คนไทยไม่มีนิสัยอย่างงี้พี่ คนไทยเป็นลักษณะ กูมีแล้วกูไปใช้เงิน เอ๊ะ น่ารักนะคนไทย มีแล้วก็ไปใช้เงินนะครับ มีแล้วก็มีความสุขนะครับ สบายๆ เนี่ย ประเทศไทยถึงสบายที่สุด แต่มีคนบอกอะไรนะ ประเทศไทยอ่ะดีทั้งหมดอ่ะ ภูมิศาสตร์ ทรัพยากรดีหมด ยกเว้นคนไทย ผมเถียงนะ โอเคไหมครับ ผม ประเทศอื่นก็ดีกว่าผมนะ เวลาผมไปศึกษาเนี่ย ไปเรียนหนังสือเนี่ย แต่คนไทยดีจริงๆพี่ ผมเดินไปเนี่ย ไปกินข้าวที่ไหนก็ได้ พี่มีคนแถวบ้านผมอ่ะ เข้ามาทำงานก่อสร้าง พี่เขา เขาไม่ต้องซื้อข้าวนะ เขาไปกินข้าววัด คนก็ยินดี โอ้ มีคนงานมาก่อสร้างเหรอ เอ้ย คนไปทำบุญเยอะหน่อย เขาจะได้มีข้าวกิน เป็นอย่างนั้นเลยพี่บ้านนาดีทุ่งเจริญนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเกิดภาพอย่างนั้นนะครับ ก็ ผม ขอบคุณมากที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไงอ่ะบอกต่อวิดีโอพี่แล้วก็ไปทำให้มันเกิดเป็นข่าวเป็นกระแสไปเพราะมันทำได้แล้วไง พี่ถูกไหมมันทำได้แล้วถามว่าไอ้ดามทำได้ไหมไม่เกี่ยวกับดามทำได้พี่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ผมจะไปสร้างเครื่องเตาเผาถ่านได้ไง ผมจะไปสร้างเครื่องยนต์กลไกได้ไงผมทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ความรู้พวกนี้เนี่ยมันมีอยู่ในโลกนี้อยู่แล้วมันมีอยู่ในหมู่พวกเราอยู่แล้วอย่างเช่นหมู่บ้านหนึ่งพี่อยากให้เขาเป็นช่างพี่ก็ไปตั้งห้องเหมือนห้องสมุดอะแต่เป็นห้องเครื่องมือช่างให้เขามีประแจเบอร์แปดอยู่สามตัวเขายืมไปใช้ได้เขาหยิบไปใช้ได้ง่ายพอเขาใช้ได้คล่องบ่อยๆมีคู่มือมีตำรามีสื่อให้เขาเขาก็จะพัฒนาฝีมือไปในตัวบอกจุดสำคัญก็คือจุดที่เครื่องมือนั้นจะเป็นอันตราย อย่าให้มันเกิดเป็นอันตรายสักพักหมู่บ้านนั้นก็เก่งช่างมันคือการสร้างบรรยากาศที่มันเกื้อกูลอย่างถามว่าทุกวันนี้เราบอกไปทั้งหมดเนี่ยอย่างทีมที่บอกไปว่า เนี่ยพี่ ทีมตรงนี้ สร้างงานเนี่ยพี่ครับจะตั้งหนึ่งเรียกว่าศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง หนึ่งสถานฝึกหัดนักพัฒนาคุณภาพ สามเรามีสำนักงานสลากกินแบ่งใช่ไหมมีสำนักงานปปชใช่ไหมพี่ปปช เรามีสำนักงานพัฒนาประเทศโดยรวมกลุ่มคนแบบนี้เข้าไปได้ไหมนะครับเรามีหน่วยงานที่จ้อง จ้องจะเอาเงินตราเข้ามาในประเทศเนี่ย ดูดเข้ามาเยอะๆเลยเนี่ย มีสร้างไหม ทำได้หมดอะพี่ มันทำได้ง่ายแต่ถามว่าไอ้ดามทำได้ไหมไอ้ดามทำไม่ได้มันแค่คิดได้เป็นแค่เด็กขี้เกียจที่คิดได้แค่นั้นเอง คนที่เก่งจริงๆอะ ก็คือพวกพี่นั่นแหละ นะครับเพียงแต่ ผมไม่ได้บอกว่าแล้วทำไมเมื่อก่อนพี่ไม่มารวมตัวกันไม่ใช่พี่ในเมื่อมันเกิดมันก็ต้องเกิดมันจะมาบอกว่าเอ้ยทำไมคนนักวิทยาศาสตร์มากมายทำไมประดิษฐ์เครื่องบินไม่ได้ทำไมเด็กแค่สิบเอ็ด สิบสองขวบที่หนี พ่อพ่อใจร้ายพี่เป็นพ่อเลี้ยง เจอหน้ากันทุบตีเขาเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับแม่ของเด็ก สองคนนะสิบเอ็ด สิบสองขวบ เด็กก็เหงาอ่ะก็เลยเอาจักรยานไปเล่นกันด้วยความเล่นเล่นภาษาเด็กมันมีความไร้เดียงสาและความบริสุทธิ์ของมัน มันก่อเกิดเป็นจิตที่มุ่งมั่น จนเด็กแค่สิบเอ็ด สิบสองขวบพี่ ผลิตเครื่องบินลำแรกของโลกโดยที่ไม่รู้คำว่าแอโรไดนามิก พี่เข้าใจว่า มันง่ายมันมันมันทำได้อยู่แล้วพี่ใจคนนี่เป็นสำคัญแต่ผมไม่ได้ว่าเอาใจอย่างเดียวเราก็ลอกเขามาแหละเราพัฒนาต่อ มันมันไม่ซับซ้อนหรอกแต่ทั้งหมดเนี่ย เกิดจากการสร้างคนก่อนผมต้องบอกว่าให้มีหลายโมเดลไงครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยผมเน้นเข้ายากออกง่ายนะ เน้นขีดเส้นใต้ไปเลยเพราะบางคนเนี่ยมีลักษณะของเผด็จการในตัวเองนะครับถามว่าเผด็จการผิดไหมไม่ผิดนะพี่แต่เผด็จการเผด็จการเนี่ยต้องแค่บางจุดบางเรื่องเท่านั้น นะครับบางอย่างเนี่ยอย่างผมเนี่ยมาทำลาย กำลังใจผมนิดเดียวผมก็ไปแล้วพี่ผมไม่สู้หรอกเพราะผมรักคุณนะแล้วทำไมคุณต้องมาข่มผมอะอะไรแบบนี้ผมก็ไม่เอาอะไม่เอาบางคนบอกว่าไอ้ดามเวลามันไม่เอาก็ไม่เอาจริงๆนะ มันปล่อยมันทิ้งเลยเคยมีคนพูดที่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมขอบคุณพี่มากสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวจริงๆพี่ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ที่เก่งดีพร้อมใจบุญได้ถึงจุดนะครับคือคนทุกคนมีเก่งและดีใจบุญอยู่แล้วคือถึงจุดที่มันไม่ร้ายไม่เสียแล้วอะ ถึงจุดที่แบบ พูดง่ายๆอะ มีแฟนก็รับผิดชอบแฟน นะครับรักกันมีคนที่มาทำร้ายเราบ้างก็ไม่จ้องจะไปทำร้ายเขาคืน เนี่ยมันง่ายแค่นี้แหละแต่ไม่ได้บอกว่าจะให้ทุกคนมาต่อยเราไม่ใช่นะครับเราก็ล้อมรั้ว สร้างกติกาสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาคุณจะมาถึงตัวฉันได้ต้องผ่านขั้นตอนมาต้องฝึกต้องอะไรมาก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ